กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆบน YouTube แล้วก็ กัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ พี่น้องทางสปป.ลาวสบายดีนะคะ ช่องพี่หลิวนำโชคนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ เพื่อนๆจ้านะคะ พี่น้อง แนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้ววันที่ ยี่สิบสาม เดือนเก้า หกห้า วันศุกร์นะคะ สูตรโค้งสุดท้ายบนล่างไปกับเด่นก็พี่เดียวก็ จริงๆแล้วก็เด่นยังเด่นสองเนาะสามกับห้า นะคะ นำสองมาเป็นตัวรองนะคะโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วก็เด่นสามกับสองนั่นแหละพี่น้องจ๋าในสามตัวนะคะ เนาะ ผลที่ออกเนาะจ้ะนะคะก็ ศูนย์แปดสองสองหกสองนะคะ สองหกสองบนนะคะสองสองล่างนะคะศูนย์แปดชุดล่างชุดหกตัวนะคะ ตัวเลขพี่หลิวก็ตัวเลขแอดเองก็เข้า ตัวเดิมนะคะสูตรของสุดท้ายก็ได้นำ เป็นตัวร่องนะจากเข้าตัวร่องนะคะสองหกหกสองเนาะพี่หลิวก็บอกให้ไปกลับด้วยนะคะ เนาะนะคะ นะคะ ก็ยังยังถือว่าปังอยู่นะคะคือไม่หลุดนะคะโค้งสุดท้ายก็ไม่หลุดนะคะ เนาะพี่น้องจะสองหกสองนะคะ เลขหามเลขเบิ้ลนะจ๊ะสองสองนะคะ เราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้าพี่น้องจ้า จ้านะคะเรามารับชมแนวทางลาวพัฒนา งวดต่อไปคืองวดวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้า หกห้าหรือว่าวันจันทร์นี้นะคะที่จะถึงนี้ โค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะพี่ดิวก็เด่นให้ ยังเด่นให้เก้ากับศูนย์นะคะรองหกนะคะ เก้ากับศูนย์รองหกอยู่นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องจ้านะคะ กดติดตามไว้เด้อนะคะตัวเลขก็ช่วงนี้ก็เดินดีอยู่เนาะเดินดีอยู่เนาะ สูตรอมตะเนาะจ้า มันหลุดกับกลับมาคือเก่าเนาะจ้ะพี่หลิวได้ตั้งชื่อแบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะมี สามศูนย์นะคะสองสาม เก้าสองเก้าสามนะคะเด่นเน้นให้ ก็คือสามศูนย์เก้าสองเก้าสามนะคะ สองสามนี่ตัวรองนะคะ เลขตารางพี่น้องจ๋าเลขอยู่ในนี่ละเด้อจับเอาก็ได้พี่น้องจ๋า ลางคนกับเพิ่นก็จะจับเก่งเนาะจ้าพี่น้องนะคะ หลิวจับบ่เก่ง บางเทื่อก็จับหลุดอยู่ลางเทื่อมันก็ สามตัวตรงนี้นี่เนาะ อืม นะคะ อืม อุ้ย ขออภัยค่ะ มีศูนย์หกนะคะเก้าสี่หกสี่ศูนย์สองนะคะเด่นเน้นให้ศูนย์สอง เก้าสี่ สามศูนย์ศูนย์สามเก้าสองเก้าสามนะคะ ผิดพลาดยังไงก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเนาะ มีเลขสามตัวมาฝากนะคะ อืมพี่หลิวก็มี หกสามสี่ศูนย์สองเก้านะคะ เป็นเพียงการคำนวณนะคะคำนวณตัวเลขเนาะจ้ะ เป็นสูตรคำนวณตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะตอนนี้ก็เข้าต่อเนื่องมาสองสามงวดแล้วเนาะจ้ะรอบนี้ พี่หลิวว่าได้เบิ่งย้อนหลังรู้สึกว่าเข้าเข้า เดินดีอยู่เนาะช่วงนี้ สองสามงวดสาม สี่งวดปุระเนาะจ้ะนะคะ พี่น้องจ้าขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆเด้อที่มารับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ